ต่อเข้าสี่มุมวงล้อสวรรค์นะคะ ต่อเข้าสี่มุม ของวงล้อสวรรค์ ข้ามมาดอกนี้นะคะ เอาแม่ออนพา เข้าสี่มุมนะคะ ต่อเข้าสี่มุม ปิด งานของ ของแต่ละแถวนะคะ ต่อดอกปิดงานของแต่ละแถวมันก็จะมี อ่า ดอกสุดท้ายก็คือเราต้องต่อสี่มุมนะคะเพื่อนๆอ่านี่นะคะแม่อ่อนก็พาต่อ แต่ละแถวมันจะมันก็จะมี ดอกสุดท้ายนะคะ ที่เราต้องมาเชื่อมต่อกับดอกเริ่มต้น มันก็จะต้องต่อสี่มุมนะคะ นี่นะคะแม่ออนก็สาธิตให้ดู บางคนก็ต่อเป็นแล้ว บางคนก็ยังงมงมซาวซาว <laughs> คือแม่ออนนี่ล่ะบางมื้อก็งมงมซาวซาวพี่น้องเอ้ย จักสิไปแนวใด บางเที่ยก็จกตาเจ้าของ บางเที่ยก็ไปลิดแลดลิดแลดลิดแลด คราวเดียวก็แล้วบางเที่ยก็โอ้ยคลานไปปานเต่าพี่น้องเอ้ย ตรงนี้แขนนะคะ แขนอีกหนึ่งข้างเมื่อคืนแม่ออนก็ได้หนึ่งข้าง แต่ยังไม่ทันได้รีดนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าความยาวจะได้หรือเปล่าเราต้องรีดดูก่อน ถ้ายังถ้าไม่ได้เราก็เพิ่มเข้าไปอีกแถวหนึ่งได้นะคะ เพราะว่าเป็นงานต่อดอก เราเพิ่มได้ขอให้ไหมเราเหลือ พอที่เราจะเพิ่ม อันนี้นะคะ ต่อสี่มุม สี่มุมนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ มันจะเป็นสี่มุมอยู่ นี่นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย ต่อไปดอกใด ก็งามดอกนั่น แล้วมันสิเซาถักได้จั่งใดล่ะบาดเนี่ยมันก็ว้าวุ่นเลยละสิทีนี้ อ่ะเห็นไหมเอ่ยพูดแล้วแม่ออนน่ะ ทีนี้ก็มาเห็นไหมดอกนี้แล้วก็มา อ่านี่นะคะ ต่อเข้าสี่มุม ยังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาคุยกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ออนเหลืออีกสองกลีบ ดูคลิปแล้วก็ไปประยุกต์ได้นะคะเพื่อนๆประยุกต์ในการต่อดอกของวงล้อได้เลยนะคะ จุดไหนที่เรายังงงๆอยู่ มันก็ต่อคล้ายๆกันนะคะ วงล้อสวรรค์สีโอรสก็จะมาแล้วนะคะ เร็วๆนี้ <laughs> นี่นะคะสุดท้าย อ่า ดอกนี้สุด กีบนี้สุดท้ายเราก็มากิ้มเอาใต้ ตรงนี้มัน ขยับงานน้องนิดนึง เห็นไหมเอ่ย แล้วตัดไหมก่อนก็ได้ เพราะว่ามันโอเคซิกแลกแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือการต่อสี่มุมนะคะเพื่อนๆ อ่า แถวนี้ แถวนี้มุมจะเหลือครึ่งนะคะ แถวต่อไปมุมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบกลมนี้นะคะ สลับกันไปงานแบบนี้นะคะ นี่คือการต่อสี่มุมนะคะเพื่อนๆ การต่อสี่มุมแม่ออนต่อให้ดูแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจแม่ออนต่อสี่มุมให้ดูแล้วนะคะ